ลูนาอาล่าสินะเคมาไม่คิดมาก
เซนครับ Official.
ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในโลก Minecraft Pixelmon กันนะครับผมโอเค วันนี้อยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันโอเคไม่เป็นไร เริ่มจากการ ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอย่างเนี่ย เฮงานิ โอ้เทเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เราอย่าเพิ่งทำอะไรเลย ตัดไม้ตัดไม้ ซึ่งวันนี้ผมมา เอาชีวิตรอดในโลกของ Minecraft Pixelmon นะครับผม เวอร์ชัน 1.12 เอ้ย ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก ตัดไม้ไป โอเคไม้หมดแล้ว อย่างแรกที่เราต้องทำคือการหาอาหารแล้วก็ที่ฮิว monster นะครับผม โอเคหากันแล้วกัน โอ้ มีไม่ว่ามีว่าเอ้ยไม่มีเลยเหรอ ไม่เป็นไรเฮ้ยเนียดนี่ว่าใส่เดี่ยวกับเนียดก่อน อ๋อเนียดอ๋อเฮ้ยเนียดตีตายเลยเหรอ โอ้ เนียดโหดมากเลย เอาอะไรครับเนี่ย โอ้เสียใจมากเลย โปเกมอนเราก็แตกแล้ว ทำไงดีเนี่ย ใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีโปเกมอน นี่ตัวอะไรวะ โพ ดิต้าเหรอโอ้เท่ดีนะแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ย นั่นมัน โปเกมอนในตำนาน เช็ดเค พูเทล่า โอ้สวัสดีครับ เฮ้ย เอาเฮ้ยโยนแอปเปิลทองโอ้ขอบคุณครับโอ้ใจดีจังเลย เอ้ยมันตีด้วยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ใช่ละกูแปลกๆแล้วมึงเนี่ย เอ้ย ขี่หลังได้ไหมเนี่ย อ้าวขี่ไม่ได้ด้วยโอเคเอ้ยโอ้ โปเกบอลโอ้ขอบคุณครับ โอ้โหเริ่มมาก็มีชีวิตที่ดีนี่แหละครับท่านผู้ชม การมีชีวิตที่ดีคือการมีโปเกมอนช่วยฮะ อะอะไรเนี่ยมัน โอ้ กราดอน มาครับน้องกราดอนโอเคหนึ่งลูกสองลูกได้แล้วครับ เปิดมาก็มีกราดอนช่วยเลยนะเนี่ย เฮ้ยพูนาน่าเราก่อนดิ โอเค achievement ขึ้น ตึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บโอ้โหกราดอนเท่มากครับ ไหนเนียดตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะอยากไปเอาคืนมากเลย อยากให้เจอนะเนียด นี่อีกอ้าวตัวนี้มันอยากปะทะคารมกับกราดอนพี่ว่ะเจอซะหน่อยถ้า อ้าว ไม่ทันพูดชื่อท่าแตกซะแล้วไม่เป็นไรเอ้ย โอ้นี่มัน แคนดี้เพิ่มเร็ว พูดลิ้นพันเนี้ยกูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีจริงๆเลย อ่ะ ไหนการ์ดอนขึ้นมาลูกใส่เวลไป ใส่เวลใส่เวลโอเคธาตุไฟแทนธาตุมืดพืช ธาตุหมัดหมัดแทนหมัดแทนโจมตีธรรมดา เวลเท่าไหร่แล้ว86 87 88 89โอ้ไฟไม่เอา โอเคใกล้เวล100แล้ว เฮ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตียังอะใจเย็นน้องบ่าวเฮ้ย วันตำนาน อ้าวมาถึงท้าสัว ลูนาอาล่าสินะโอเคมาจับหน่อยแล้วกันเอ็มบอลเยอะไม่คิดมาก ได้สักที เอ้ยอีตัวข้างหน้าตัวอะไรวะ โอเคโอ้โหตัวนี้มันใจดีจังเลยมันให้ นี่ตัวอะไรวะ โซกาเลโอสินะจับสิ มาลูก เอ็มบอลพี่สั่นไปหมดแล้ว โอเคได้โซล กาเลโอมาแล้วหนึ่งตัว เอ๊ะนานจังอะ โอเค เฮ้ยให้อาหารอีกแล้วเหรอโอ้โหอันก่อนใช้ไม่หมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องบินตาม เอาอะไรให้อ่ะ ฮะเอาวางดินให้โอเคโอเค เอาวางไว้วางไว้อ๋อคืออะไร สร้างบ้านให้เลยเหรอโอ้โหสตีนเลยเดี๋ยวไม่ยอมเว้ย สร้างให้สร้างโดยคนมา ไหนดูซิ อ๋ออะไรเนี่ยวางไม้ผิดแล้วกู โอ้โห ใจดีสักเอ้ยเอาไม้ให้ด้วยเอาคอนครับ โอ้โหไม่ใครใจดีเท่านี้เลย มันวางกดโอเคโอเค เสร็จเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวไปตีบอลโปเกมอนเล่นแป๊บ ไหนดูซิมีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง ปั๊บ สักหน่อยถ้า dark แล้วกัน ตุ๊บอู้หายเลยเหรอไม่แปลกหรอกเวลเยอะขนาดนั้น โอ้ยใจดีมากเลยครับ คุณพูเทล่า โอ้มันสร้างให้หมดเลยเว้ย เฮ้ย เอา โอ้วางประตูให้อีกโอ้ ใจดีไปไหน เอาวาง shelter ไหมวางตู้เลยตู้ฮิวอ่ะมีตู้ฮิวปะ มีตู้ฮิวเปล่า อ้าวตู้ฮิวมันได้แล้วนี่ โอ้โหตู้ใส่โปเกมอนก็มา โอ้วางหลายตู้จังไม่เป็นไรอย่างนั้นก็คือว่ามี เก็บของเก็บของ ไอ้ ไหนไปแล้วกันเหรอ โอ้ปักไฟอีกโอ้ โอ้โหโอ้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  ไอ้ห่าเอ้ยใจมันดีเหลือเกิน ฮะ เฮ้ยโฮโอ ไม่ได้ละไอตัวนี้มันต้อง ขี่ตาม เจอกันนะโฮโอ เฮ้ยโอ้โหโฮโอ โฮโอมัน อ้าว โอมันจับยากอ๋อได้แล้วนี่ โอเคโฮโอเสร็จโจร มีตัวต้องการปะค่ากาดอนทีนะถ้าไฟเยอร์ไป ไฟเยอร์บอลแตก ต้องการไปไหนอะ พูเทร่าคุง โอ้ อะไร ฮะ ฮะอะไรวะขี่ได้เหรอขี่ก็ไม่ได้อ่ะปักไปด้วยโอ้ มีโทรจิตไหมอะ ป้าพิมพ์ว่าอะไรวะ เราจะพานายไปจับโปเกมอน ตำนานนายไปไหมโอ้พูดอย่างนี้ก็สวยดีครับมาเลยขี่ ลูนาร่าไป ไปสิเอาโอ้โหลูนาร่าลูกรักทิ้งกูตกกระคางเลย รอก่อน กำลังไปเอ้ยไคโอก้าไม่ได้แล้วตัวนี้ลูกรักอีกคนนึง ไคโอก้าเสร็จพ่อเถอะ เสร็จโอเคเสร็จ เรียบร้อยได้ไคโอก้าแล้วครับผม โอเคคุณได้ไคโอก้ามาครอบครอง ใช้สิ ตับไปเลย ตามทางน้ำไป เอ๊ะเขาพิมพ์เลยว่า เอ้ยโอ้โหมันมาไม่หยุดนอนสต็อกเลยจัดสักหน่อยสิ โอเคได้อีกตัว เอ้ย โอ้ตัวอะไรวะไม่รู้เก็บก่อน โอ้ผมครับผมครับผมครับโอ้ยไคโอกาเติบอย่างลูก เฮ้ยมีคนต้องการปะทะคารมไคโอกางั้นเหรอ เจอนี่หน่อย ปั้ง ไม่เข้า อ้าว ไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ยมันจะตีให้ได้เลยเหรอถ้าดาร์กแล้วกัน โอ้ลูก ทำไมโฮโอลูก skill ก็แรงดีๆ นึกว่าจะโดนด่าเบาละ รอแป๊บนะ ตี นั่นมัน เก่งก้า โอ้ จับเก่งก้าสิ แป๊บหนึ่งนะ ขอเรียกลูนาร่าขึ้นมาบินก่อน ขออัญเชิญลูนาร่าขึ้นมาโบยบิน อะ ที่นี่คือที่ไหนอะ อ้าว ลงข้างล่าง นี่มัน ที่นี่คือที่ไหนนาย ไปพูดอีกแล้วสินะไม่เป็นไร เขาเข้าใจอี ตัวนี้มันก็เท่นะ เราสามารถทำให้เช้าได้นะไหนดูซิโอ้โหเกมหมดศูนย์โอเคเท่มากครับโคตรเท่เลยเอ้ยอย่าตีอย่าแตก แอปเปิลทองด่วน ใจเย็นดิเดี๋ยวบินตามไป เงี้ยว โอ้โหบินเร็วด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้ยบินเร็วเหลือเกิน โอ้ยลงจอดยากเหลือเกินโอเคลงในน้ำเดี๋ยวปะ ตึ๊บเก็บก่อน โอ้ฟอกเพชรนี่เหรอโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ใจดีเหลือเกิน เอ้ยเอ้ย อะไรหน้าจุ่มไม้เป็นไรเปล่าเรา ฮัลโหล เอา เฮ้ยโอ้เกาะเพชรด้วยเอาขอบคุณครับโอ้ใจดีเหลือเกิน คุณนะเราเนี่ย อ๋อมีที่เอนชานให้ด้วย เอาอะไรอีกอะ เอาอะไรอีกอะโอ้โอ้โอ้ให้เวลอีก โอ้โห พูเทร่านี่มันใจดีจริงนายมีร่างอื่นอีกไหมอะร่างกระดูกเนี่ย โอ้ หนังสือชาร์จเหรออะไรวะ ธาตุไฟ2ไหนดูสิ ธาตุไฟ2คงทน เดี๋ยวเยอะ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 จังอะเดินบนน้ำไม่ใช้ป้องกัน การอาวุธไกลไม่ใช้ไม่ใช้ โอ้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  นายเราว่าเวลเราพอแล้วล่ะเอาจริงอะ ใส่เอนชานแป๊บหนึ่ง เพื่อความหล่อเท่ เอ๊ะมองหน้านานเหลือเกินนะ โอเค เอาไม่พูดไม่จาเฮ้ยโอ้โหเอเมอรัล ขอบคุณครับแต่กล่องเต็มแล้วนี่ประเด็นอะกล่องเต็มแล้วอะ แล้วมันก็ไป อ้าวทิ้งให้อยู่กับบ้านที่โคตรจะรกโอเค ก็วันนี้ก็ขอ